ใจ สายเลือดไทยไม่อายใครทุกทิศแดนดินถิ่นใด ใด หัวใจไทยไม่เคยไม่เคยจะแพ้
นี่ก็คือลูกหลาน ชาวไทย คนวังสะพุงศรีวังของเราบ้านห้วยสะคำตำบลศรีสงคราม แม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
ศิลปะมวยไทยคือเอกลักษณ์ของไทยประวัติศาสตร์ให้ไว้สืบสานมา ส่งต่อไปสู่ลูกหลานอนุรักษ์มวยไทยสมกับความยิ่งใหญ่ยั่งยืนภูมิใจ รักมวยไทยไม่อายใครทุกทิศแดนดินถิ่นใด ใด เพราะคนไทยไม่เคย แพ้ไม่แพ้คนไทย มวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย รักชาติรักมวยไทย เรา รักมวยไทย คนไทยคนไทยคือมวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย รักชาติรักมวยไทย เรา รักมวยไทย คนไทย มวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย
ผอ.บ้านห้วยสะคำนะครับ
รักชาติต้องรักมวยไท
เอาศิลปะมวยไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติ
ย เรา
ให้เด็กๆลูกหลานนั้นแสดง
รักมวยไท ย คนไทย
ให้กับแขกบ้านแขกเมืองที่เดินทางมาจากกรุงเทพคือกลุ่มเสาสร้างสรรค์
มวยไทย เราเกิดเป็นคนไท
ซึ่งร่วมกับผม
ย
และครอบครัว
รักชาติรักมวยไทย เรารักมวยไทย คนไทย มวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย รักชาติรักมวยไทย เรารักมวยไทย คนไทยรักมวยไทย คนไทยรักมวยไทย
ค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ
ปรบมือครับมวยไทยคนไทยรักมวยไทย
มวยไทยของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าสุดยอดเดี๋ยวได้รับรางวัลขอเชิญ
โอ้ย ค่ะ
สุภาพสตรีของคณะเราเป็นผู้แทนมามอบรางวัลหน่อยครับ
อ่า นะคะ
มามอบตุ๊กตาครับผมเฮียอ้วนจัดมาหน่อยครับจัดผู้แทนสุภาพสตรี
ต่อแถว
เมื่อนี้พอเฮ็ดบ่
มามอบ รางวัลให้กับมวยไทยเราหน่อยครับหนึ่งท่าน
ของพอเฮ็ดบ่เมื่อนะ แฟนนะเฮ็ดบ่
ครับ
เก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ขอเชิญ โซตามาครับโซตาครับ
ค่ะ
มามอบเลยครับนี่ครับเตรียมไว้แล้ว
กกซอ
<laughs>
ขอเชิญครับขอเชิญ
กซอบ้านใหญ่แล้วเนาะไปอยู่ในบ้านใหญ่
เฮียอ้วน เฮียอ้วนสั่งไปยังสั่งยังอนุมัติแล้วโอเค
<laughs>
นี่รับตุ๊กตาหากเรา
ค่ะ
คู่เคยกับ
เอาไปฝากน้องฝากพี่ได้นะครับ
ค่ะ
โอเคมอบเลยครับ
เอาไปเลยลูก
มอบเลยมอบเลยครบคน
เดินไปเลยลูก จูนเดินวนไปเลยลูกค่ะ
มาครบทุกคนมวยไทยนี่เอาไปฝากน้องฝากพี่ได้ถือว่า
เมื่อกี้ว่าที่ทักอยู่เห็นเห็นงานอยู่
น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผมเอาทั่วถึงทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
มีอย่างก็ไปหาเนาะ
<laughs>
นี่ครับโอเค
เก่งมากเลยนะคะมวยไทยของเรา
กิจกรรมของเราใกล้ความจริงแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับที่ได้แสดงให้พวกเราชมขอบคุณครับคุณครูว่าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ จบไปแล้วนะคะเป็น
อ่าครับผมครับ อ่า ครับผมครับ
ค่ะ
โอ้ ท่านรับมอบของ อ่าอ่าครับครับครับผม
ครับโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
ท่าน เฉลิมชัยนะครับ จะได้มอบของส่วนกลาง